นะคะ
ค่ะ
เชิญด้านในได้เลยนะคะสวัสดี
สวัสดีครับ
ไปนะคะ
แข็งแรงนะครับน้องๆโอ้โห
อ่ะเป็นไงคะสองสาววันนี้มาร่วมงาน YEntertainAwards เป็นไงบ้าง
คุณพีไม่ได้เจอมานานนะครับผม
อุ้ยตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมาก ๆ เลยค่ะ ที่ได้มาร่วม
และตอนนี้นะครับผมก็ต้องพูด
งาน YEntertain
ค่ะ
ชื่อว่ามีใครบ้าง
ก็ดีใจมากๆเลยค่ะ ก็อยากมาร่วมงานทุกปีอะ
คุณตรงตรง
ใช่
ค่ะ
เชียร์รางวัลไหนเป็นพิเศษนะคะ
อะไรนะ
เชียร์รางวัลไหนเป็นพิเศษ
เชียร์รางวัลไหน
เราเหรอคะ
เราเหรอคะ
ก็
สวยมาก
จริงๆ แค่มีชื่อเข้าชิงก็รู้สึกว่าดีใจมากๆ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นเกียรติมากๆ แล้วค่ะ
อ่ะถ้าสมมติว่าสามารถให้รางวัลตัวเองได้อย่างเงี้ยเราอยากให้รางวัลตั้งชื่อรางวัลของเราเป็นอะไร
ตั้งชื่อรางวัลให้ตัวเอง
ตั้งชื่อรางวัล
ค่ะ
เจอกันค่ะสวัสดีค่ะเจอกันนะครับและตอนนี้นะครับ
เจอกันค่ะพี่
รางวัล
ผมเมื่อสักครู่นี้เลยโยชิ
อนันต์กมลน
โอ้
สุดยอด
ะเพราะว่าอนันต์ก็คือชื่อของพี่อนันต์นะคะอนันตา
ใช่
แล้วก็ลูกแก้วกมลลักษณ์
เออ
อนันต์กมลละกัน
โอ้
ให้รางวัลกับอนันต์ของเราเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
พูดถึงซีรีส์ของเราหน่อยค่ะซีรีส์
ร้อน
อุ้ย
อี พี
สวย
อ่าพิเศษ อี พี หนึ่ง on แล้ว
ใช่ค่ะ
ได้ค่ะ ก็คือ Love Senior กลับมาร้อนแรงกว่าเดิมต้องบอกเลยว่าพลาดไม่
ถูก
และนี่คือ
ได้
แบบโตแบบแซ่บแบบสับ
ใหม่นะคะพี่แบงค์จะบอกว่านั่นก็คือหล่อมากเหมือนกันเลย
ใช่ซึ่งอี พี หนึ่ง on ไปเมื่อวานแล้ว
สองหนุ่มนะครับผมบอส
ใช่ค่ะ
ก็ได้ผลตอบรับดีมาก
ฮีโร่จาก
ๆ เลยค่ะ ก็คืออยู่ top
แฟนๆ
World
บอกว่า
chart
Entertainment นะครับเชิญด้านใน
ฮอตมากฮอตฮอตตั้งแต่เปิด
ฮอตสุด
เลย
มา ก็ยังไงฝากซีรีส์ Love Scene The Series Special อี
เสียง กรี๊ดดังมาแล้วเสียงกรี๊ดมาแล้วเสียงกรี๊ดมาแล้วใครกำลัง
พี ด้วยนะคะก็กำลัง on air เลย
ครับ
อ่า
เดินเข้ามาพี่
ๆค่ะ
เขาบอ
แบงค์
และหนุ่มสาวตอนนี้นะครับ
กว่าของเราเป็นเหมือนอะไรนะต้มยำใช่ปะ
เป็นเจ้าของมาแล้
เป็นหม่าล่าตำมันวัว
มัน
พี่พี่
ว
หม่าล่าค่ะ
หม่าล่าเออหม่าล่ามันพริกเออมัน
นี้ได้เลย นี้ได้เลย เอ
อ่า
เขาเรียกอะไรนะหม่า
อ
เราชอบที่ทีมงานทีมงานด้วยนะ
ล่าเผ็ดน้อยเผ็ดกลางเผ็ดมากค่ะ อีพีหนึ่งเรา
เผ็ดมาก
เผ็ดมากค่ะเปิดมาก็เผ็ดเลย
นี่ค่ะเป็นข้อขวัญนะคะ
แต่เราสามารถเผ็ดได้มากกว่า
พี่พี่นี้ได้
ว้าย
คือความเข้มข้นมันจะไล่ขึ้นไปอีก
เออ
ใช่ค่ะ คือเผ็ดแล้วต่อมาอาจจะเผ็ดแบบเผ็ดแบบเปียก
สวยจริงๆคนเรา นะฮะ
ปะเปียกเหรอ
เปียกปอนอะไรอย่าง
จะบอกว่ายอดวิวดีมาก
ก็เป็น
งี้
และคนในอุตสาหกรรมเรา
ได้แบบ
ครับผม
ได้ดู feedback อีพีหนึ่งเมื่อคืนของเราไหมคะ
หลาย คนเล่น challenge ของเธอนะ
อ๋อเหร
เป็นไงบ้าง
ค่ะ
เอ
อุ้ย feedback
อ
อ
ดีมากเลยค่ะแบบแฟนๆทุกคน
ใช่ค่ะ
เจอ
ให้การตอบรับ
นะครับถือว่าถูกใจเลยว่า
การต้อนรับการกลับมาของมะนาว
จริง
และตอนนี้นะครับผม
แล้วก็พี่เกียวค่ะก็
ใช่อบอุ่นมาก ๆ เลยแฟนๆคือแบบ
สองสาวจาก
ขึ้นเทรนด์
ขึ้น ใช่ขึ้นเทรนด์ช่วยกันเทรนกันแบบไม่ได้หลับไม่ได้นอน
รักวงโคจร
อ่าถ้าอย่างนั้นฝาก
ใช่ค่ะ
อี พี สองก็ฝากที่เดี๋ยวรอดู
ค่ะ ก็ฝาก Love Senior The Series Special อี
มาคู่เลยนะตอนนี้ค่ะ
พีด้วยนะคะมีห้าอี พี ตอนต่อไปเป็นตอนที่สองแล้วนะคะก็รับรองได้ว่าเข้มข้นขึ้นแล้วก็สนุกขึ้น
ตอนเลยนะกำลังดูถ่ายภาพอยู่เลย
นะคะเลยนะ
แน่นอน
ใช่ค่ะสามารถดูได้ทาง
คะ
โอ้
เอ่อ
โห
วี ที วี แบบ uncut นะคะ แล้วก็มีอมรินทร์
ค่ะ
เรียน
ทีวีค่ะตอนสี่ทุ่มสี่สิบห้าเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ทุกวันเสาร์นะคะ
ฝากด้วยนะคะ
โอ้ตอนนี้คือสาวๆมากันเพียบเลยนะ
จริงพี่แบงค์
อันนี้สาวๆจากร้านโคจรครับและตอนนี้นะครับผม
ขอบคุณค่ะ
กับสาวๆจากวงวี
เป็น
นะคะ
เป็นวงน้องนะคะเป็นวงน้อ่งของเรา
ใช เพราะมากๆน้องที่เป็นแกรมมี่
ใช่
ด้วย
ใช่เลยค่ะโคโซ
ใครมาเสียงดังมากแน่นอน
จริงจริง
ไม่มีใครไม่รู้จักค่ะโอ้โห
จริง